สวัสดีค่ะ เราพบกันกับร้าน Lion Bike อีกแล้วนะคะ วันนี้ทางร้านเราจะพามาดูเป็นรุ่น QQ มอเตอร์ 1,000 วัตต์ค่ะสำหรับรุ่น QQ นะคะ จะเป็นเบาะนั่งยาวนะคะ สามารถซ้อนได้ 2 ท่านเลยนะคะ แล้วก็มีเบาะเด็กด้านหน้าแบบนี้นะคะ สามารถให้เด็กนั่งข้างหน้าได้นะคะนี่ค่ะ เป็นสี two-tone นะคะรถรุ่นนี้ มีกล่องเก็บสัมภาระนะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้นะคะ พระล้อเป็นล้อแม็กนะคะ เติมลมไม่มียางในขนาด 3.00-8 ทั้งหมด 3 ล้อเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะใช้แบต 12 โวลต์ 20 แอมป์จำนวน 4 ลูกนะคะ สายชาร์จจะใช้ตัว 48 โวลต์ 20 แอมป์ค่ะ ไฟเลี้ยวด้านหลังดวงใหญ่เห็นชัดเจนนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะ และไฟเลี้ยวด้านหน้าทั้งสองข้างนะคะ ไฟหน้าหล่อๆ ขนาดใหญ่เลยค่ะ สามารถสตาร์ทได้ 3 รูปแบบนะคะ โดยกุญแจนะคะ จะมีแสดงผลที่หน้าจอนะคะ แสดงแบตเตอรี่แล้วก็ไมล์การวิ่งของตัวรถนะคะ เมื่อเราสตาร์ทด้วยกุญแจ เราต้องปิดด้วยกุญแจแบบนี้นะคะ สามารถสตาร์ทด้วยรีโมทได้นะคะ กดรูปสายฟ้าตรงกลาง 2 ทีเว้นระยะห่างหน่อยนะคะ สตาร์ทด้วยรีโมทเราต้องปิดที่รีโมทนะคะ ลูบกุญแจง้างออก1ทีนะคะ ตัวล่างจะเป็นล็อกกันขโมยค่ะ เว้นระยะนิดนึงนะคะ อันนี้คือแจ้งเตือนนะคะว่าระบบทำงาน เมื่อมีคนไปโดนรถลูกค้า รถก็จะทำงานขึ้นมานะคะ ระบบกันขโมย เราจะกดเคลียร์ที่รีโมท1ทีนะคะ แบบนี้เลย สตาร์ทแบบที่ 3 ด้วยคีย์การ์ดนะคะ จะใช้คีย์การ์ดแตะที่หน้าจอรถแบบนี้ค่ะ เมื่อเราสตาร์ทด้วยคีย์การ์ดเราต้องปิดด้วยคีย์การ์ดแบบนี้ค่ะ สวิตช์ต่างๆของตัวรถนะคะ มีปุ่มเดินหน้าและถอยหลังนะคะ ตัว D เดินหน้าตัว R ถอยหลังนะคะ ปรับระดับความเร็วได้ 3 ระดับนะคะ เบอร์ 1 ปล่อยไฟให้ช้าสุดนะคะ เบอร์ 2 ปานกลาง เบอร์ 3 นี่จะปล่อยกระแสไฟให้เราเร็วสุดค่ะ มีเปิดปิดไฟหน้ารถนะคะ เพื่อประหยัดพลังงานของรถนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ แล้วก็มีแตรรถนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูรถคันจริงนะคะ แล้วก็ทดลองขับที่หน้าร้านเราก่อนได้นะคะ ที่ร้าน Lion Bike นะคะ รุ่นนี้นะคะทางร้านจำหน่ายที่ราคา 17,900 บาท มีบริการจัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ